สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้ก็ฮอดเวลาแล้วที่พี่น้องถ่าพี่น้องรอคอยครับ หลังจากที่เฮาได้ขายสาหน่วยนี้ครับ สาหน่วยนี้เป็นสาของผมครับเนื้อที่ประมาณสองงานนะครับ ขายไปในราคา สามพัน บาทมือนั่นที่ผมลงคลิปให้พี่น้องเบิงแล้วพี่น้องรอสมนะพี่น้องถ่าเบิงว่ามันสิมีปลาไหลอีหลีบอตามสูตรที่เพิ่นอ่ามาเบิงไว้นะครับ เพิ่นบอกว่าสังเกตเบิงแล้วซื้อได้ประมาณ สามพัน บาท หลายคนที่เคยมาซื้อเขาบอกว่าซื้อแล้วขาดทุนสานี่เพราะไงนั่นเพิ่นบอกว่าซื้อแล้วขาดทุนซื้อ สี่พัน ปีนั่นอยากสิฮู้ว่าปีนี้มันสิขาดทุนอีหลีบ่อยากให้พี่น้องเบิงนะครับว่า เทื่อนี้ปีนี้นะครับเพิ่นซื้อ สามพัน นี่เพิ่นสิได้กำไรหรือเพิ่นขาดทุนครับพี่น้องลองประเมินเบิงว่ามันสิได้จักโลนะถ้าเฮาคิดโลละประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท ราคาประมาณนี้เฉลี่ยนะครับมันสิได้กำไรบ่ครับลองเบิ่งน้ำแต่ว่าหันนะครับผมยื่นเบิ่งว่าหันนะ มันมี ปลาคอใหญ่เต้นขึ้นมาประมาณ สามสี่ โตมีแต่หน่วย โตซ้ำประมาณขวดโคกพี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งครับ มันสิเป็นไปได้จังใดครับผมสงสัยอีหลีนะผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอสาใหญ่ปานนี้นะครับแล้วก็เป็นสาทีเป็นทางน้ำนะครับเป็นทางน้ำแล้วก็อยู่ติดห้วยนะมันมียูค่ากับแมนยูครับมียูค่าอยู่แต่ว่าบ่ได้สูบมาสองปีปีนี้เป็นปีที่สามครับ นะปีที่สาม ก็อยากสิ พิสูจน์อีหลีว่ามันบ่มีปลาอีหลีบ่ครับเพิ่นซื้อ สี่พัน นี่เพิ่นขาดทุนอีหลีบ่อยากมาเบิ่งนะผมก็เว้ากับคนซื้อแล้วไอ้ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าอ่าปีนี้ซื้อ สามพัน โอ้ยพูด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 โอ้ยเต้นขวมไปแล้วนี่โตบักใหญ่นึงครับพี่น้องครับอุ้ยบ่ทันนี่นี่นี่เห็นบ่นี่มันสิมามองน้ำน้ำไหลออกมาจังซี่ครับเนี่ยพวก ปลาคอพวกปลาใหญ่ๆครับมันสิเต้นขวมไปหลายโตเลยครับพี่น้องครับ ผมอยากจะพิสูจน์เหลือเกินว่ามันบ่มีอีหลีบ่ปลานี่มันสิขาดทุนอีหลีบ่ครับคนเฮานะนะอีเครียดอีหลีครับเมื่อนั้นเครียดแฮงว่าเอ๊ะซื้อแล้วขาดทุนซื้อ สี่พัน ขาดทุนบ่ว่ามันแมนบ่ผมเคยวานนะนะเอาแต่วานซื่อๆก็ยังได้ เท่าละกระสอบอยู่ผมว่าเอ๊ะ มันแมนอีหลีบ่นะให้พี่น้องมารอชมกันนะตอนนี้สูบไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสูบไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวมารอลุ้นครับว่า มันสิขาดทุนคือเพิ่นไว้หรือบ่ผมตั้งไว้ประมาณถ้าได้บ่บ่ฮอดร้อยโลนี่ก็ถือว่าเสมอตัวนะถ้าได้ประมาณร้อยโลนี่เสมอตัวนะเสมอตัวเพราะว่าเขาต้องคิดค่าแรงของเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นมาจับน้ำประมาณสี่คนแล้วก็ค่าน้ำมันนะครับค่าซื้ออีก สามพัน นะครับเออถ้าได้ร้อยโลนี่ผมว่าเออเสมอตัวถือว่า ถือว่าพอไปได้นะแต่ถ้าได้ ร้อยเศร้าร้อยห้าสิบโลนี่ถือว่าโอ้โหกำไรเลยนะพี่น้องนี่นี่เห็นบอนบอนขึ้นมาเนี่ยมันบื้นขึ้นมานี่เห็นบ่ครับอันนี้ปลาน้อยดอก ปลาคอใหญ่ผุนมันเต้นขวมไปขวมมาครับมองนี่ครับพี่น้องมาทาลุ่นเบิงครับ มันสิเป็นคือเพิ่นโอ้นั่นเห็นบ่นั่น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 อันนี้ใส่น้อยดอกว่าหันมีแต่ใหญ่กว่านี่โอ้ย เอาพี่น้องมาถาเบิงเด้อครับเด้อมาลุ้นครับสาอยู่ไกลๆโคกหนองนาของผมครับ นี่ครับ บ้านตรมไพรมาดูกัน